Vlad and Niki.
ฮะ ฉันเองก็อยากจะมีรถบ้างอะ ฮะเจอแล้วล่ะ ฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ พร้อมนะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ งั้นก็มาเริ่มกันเลย ว้าวสุดยอดเลยฮะ <laughs> ป้าไปกันเถอะ เอาคาดเข็มขัดนะ เอาล่ะพร้อมแล้วไปกันเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ ดูดีใช่ยัย เฮ้ยฉันเองก็อยากจะมีกระเป๋าบ้างอ่ะ เฮ้ยดูนี่สิ โอ้ ให้สุดยอดไปเลยอ่ะ ป้าไปกันได้แล้วล่ะ ปะโถเอ้ยตายสิ และ Hmm. เฮ้ยสวัสดีนะจ๊ะ อยากจะดื่มมะนี่เหรอ เฮ้ยฉันเองก็อยากจะมีบ้านบ้างอ่ะ No, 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 no! เย้ฮะเรียบร้อย เธอชอบไหม เฮ้ยมันเปียกหมดแล้วทำไงดีเนี่ย ว้าวช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ว้าวว้าว ฮะ เสียงอะไรน่ะ ฮะเฮ้ย ฮะรู้แล้ว หวัดดี เฮ้ยฉันไม่มีบ้านเลย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองโอเค สวัสดีค่ะช่วยสร้างบ้านหน่อยจะได้ไหมคะ
มาแล้วครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวผมไป นี่คุณได้ออเดอร์บ้านหรือเปล่าครับเนี่ย
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวจัดให้ อ่าฮะ โอเคช้าๆนะอ้าวหยุด ใช่แล้ว เออ เอ้ย เก่งมากเลยขอบใจมากเลยนะ เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ขอบคุณนะคะ
ยังไงไว้ติดต่อมาใหม่นะครับสาวๆบ๊าย
บ๊ายบาย
บาย
เด็กๆอย่าลืมทำความดีและใจดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยนะจ๊ะ
เด็กๆอย่าลืม ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย โอ้ว้าว
เจ๋งจังเลย
นั่นน่ะสินะไปกันเถอะ
โอเค เย้
เย้ คุณลุง
ผมอยากจะได้แมวชื่อจีจี้ฮะ
ว่าไง แมวเหรอ
ใช่ฮะ
โอเค มาดูกันเถอะ
เย้ไปกันเถอะ
โอเค
โอ้หุ่นยนต์แมว ไม่ต้องให้อาหาร ไม่ต้องอาบน้ำ ไม่ต้องพาไปเดิน ไม่ต้องทำความสะอาด เป็นสัตว์เลี้ยงที่สมบูรณ์แบบ สั่งเลย
ว้าวโอ้
โอ้ยสวยจัง
เว้ยโอ้ดีจัง ไปกันเถอะ ไปกันเร็ว
ไปกันเลย
หุ่นยนต์แมว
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 เฮ้ย ถ้างั้นก็ไปกันเถอะ
โอเค มาเลย ว้าว เฮ้มานี่เร็วเข้า
เฮ้ย
เด็กๆ ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว
เอ้ยอาหารเช้ามาแล้วฉันหิวจัง
อาหารเช้ามาแล้ว อืมไม่ดูสิเราให้อาหารแมวไหม
ดีเลยเจ้าเหมียวคงจะหิวน่าดู
ใช่ เหมียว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 มานี่เร็ว
เฮ้ยดูสิกินเลย กินดิ เนี่ย แบบเนี้ย ฮะ ไม่เห็นจะกินเลยแปลกชะมัด
ฮะไม่ฉันรู้แล้วล่ะนี่ไงเล่า
โอเคไปเลย
เหมียวเหมียวเหมียวมานี่เร็ว ให้ดูสิ ฮะฮะแบบนี้แบบนี้ได้เปล่าฮะ อ๋อแปลกจังเลยฮะรู้แล้วของเล่น เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว
ฮะเกิดอะไรขึ้น โอ้ได้เลเซอร์แล้วเหมีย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 ว ฮัจจ้ะฮะฮะจ้ะ
ทำไมนายเหมือนกบเลยอ่ะฮะ
โอ้ฉันคิดอะไรออกแล้ว <laughs> เงอะ <laughs> ฉันเป็นหนูที่โชคดีจังโอ้ ลูกแมวที่ดี <laughs>
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันเปิดได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันเปิดได้ยังไงอะ คริสดูสิมีคนขโมยของเราไปอะ
เจ้าหนูมันขโมยหาของเรา
ทำไงดี
ฉันเองก็ไม่รู้
ไปหาคุณลุงดีกว่านะคริส
อ๋อ
คุณลุงฮะเจ้าเหมียวแปลกมากมันไม่เล่น
มันไม่กิน
มันไม่ทำอะไรเลยดูดิ
ใช่แล้วฮะ
แถมแบตเตอรี่ก็หมดเร็วมากเบื่อจัง
ใช่ฮะ
โอเคโอเคเด็กๆได้แน่
เย้
โว้วนายสวยจัง เฮ้ยเด็กๆดูสิว่าเรามีอะไร
น่า
ดี
มันนุ่มฟูจัง
รัก
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะ
อี เหมียว
นายขนนุ่มจังเลยนะ
ไง
เฮ้ยเฮ้ย
กินนมซะ อืม โอ้ตัวเจนี่นุ่มจัง
ใช่แล้วฉันชอบมันมากเลยไหม
งำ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 ลูกแมวชิว
เยอะ สวยแล้ว เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ว้าวโอ้ โอ้ โอ้
ฮะ
โห
เจ้าเหมียวน้อย
จำไว้นะเด็กๆหุ่นยนต์ทดแทนสัตว์เลี้ยงจริงๆไม่ได้
เย้ เหมียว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 
ว้าว มาทำไอศกรีมกันเถอะ
ไอติมงั้นเหรอ อร่อย
เฮ้ยนั่นไอศกรีมของลุงนะ
นี่มันไอติมของผมอ่ะ โอ้
ถ้านายช่วยลุงลุงจะให้ไอศกรีมนะไปเก็บห้องก่อน
เย้ เย้ไปกันเลย เรียบร้อย อ่าที่นี่ก็เรียบร้อยแล้วฮะ
โอเคไหมเลือกรสที่ชอบได้เลย
อืมสตรอเบอรี่
โอเค นี่เจ้าไหม
เย้ขอบคุณนะครับ เย้ อืมอร่อย
เดี๋ยวไปเอามาจากไหนอะ
อะอ๋อจากเครื่องทำไอติม
โอเค
เฮ้นั่นไอศกรีมของลุงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ถ้าอยากได้ไอศกรีมก็ต้องช่วยลุงก่อนนะ
โอเค ฮะ หนูทำเสร็จแล้วขอกินไอติมนะ
นี่จ้าอลิส
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะ
น้อยสุดยอดอ่ะ
เออเจ๋ง
อืมโอ้
โอ้ ไอติมมาไหม เย้ ไปเลย
ไอติมเย้
เฮ้ยนั่นไอศกรีมของลุงนะ นั่นของลุงนะ
โอ้หอมหอมอ่ะ
ลุงจะให้ไอศกรีมถ้าช่วยล้างรถให้ลุง
เย้ เย้ เรียบร้อย คุณลุงฮะดูสิพวกเราทำเสร็จแล้ว
โอ้ขอบใจมากเด็กๆ นี่สำหรับอลิส
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ให้ไหม
ขอบคุณค่ะเฮ้ยอร่อย
เอ้ย อืมอร่อยจังเลย
ฮะให้ไปเร็ว้
เย
โอ้เฮ้ยนั่นของลุงนะ
ขี้งกจังเลยเห็นแบ่งกันมั่งอ่ะ
ใช่สิ ไม่นะอันนี้ของลุงคนเดียว
เงย
อืม
โอเค
ฮะ
อาฮะ โอ้โอ้ยโอ้ไปแล้ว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 
โอ้ไม่ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห
อ้าคน
พวกเธอทำนี่เอง
เฮ้ย
นี่
ไปแล้วไปแล้ว ช้ำน้ำนะ